แม่บ้านเราเฮ็ดหยังพี่น้อง เป็นหยังเมนูเฮามื้อนี้แม่บ้าน
ก้อยเนื้อ
ใส่ละ
ก้อยเนื้อมีเครื่องในผ้าขี้ริ้วน้อยหนึ่ง
โอ้ นี่บ่สิก้อยเนื้อสู่เพิ่นเบิ่งมื้อนี้ อ้าว ก้อยเนื้อกับก้อยเนื้อ ร้อยเลือดเนาะ
แม่นจ้ะ
โอเคครับ มาพี่น้องมา ก้อยเฮา ก้อยร้อยเลือดกันนะมื้อนี้เฮา ร้อยเลือดมาพี่น้อง เป็นหลายหลายร้อยเลือดเลย เอา ใส่ไปเลยหลายโลดพี่น้อง เอาเบิดโลด ร้อยเลือด นี่ ขาดเธอไม่ได้ ก็คืออันนี้ล่ะครับ
ปลา
ปานนั้นละมันยังแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลายตัว
10 บาทเลยจ้ะ
พริกพี่น้อง บ่าวแดกสิใส่เกลือแทนเด้อพี่น้องเด้อ เกลือแทนน้ำปลา
ก็ดีแท้ ทำเองเด้ของข่อย
ทำเองบ่ ผักลงไป เอา เออ ดีอยู่ใส่นอดีเนาะ เดี๋ยว เริ่มดีพี่น้อง ไปเอาดีมาใส่ก่อน ดีเลยพี่น้องนี่ อ๋อ ผมแท้ มา มาเนี่ยซีม
คนมีดี
แซ่บพี่น้อง มาซีมกันนะ
นัวลึก
แซ่บพี่น้อง มาพี่น้อง มีเขากับบ่าวแดกเฮา ครับครับ เอาแม่บ้านจัดถอเฮา เอฟซีเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะพี่น้อง ก้อยบ่นี่ ก้อยร้อยเลือดพี่น้อง ถ้าพี่น้องมากินข้าวกับบ่าวแดกเช้าของเฮานี่ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สู่ผู้สู่คนเช่นเคยคือเก่าได้อเพียงเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อนคือเก่านะเพียงเนาะ สู่เกียรติสู่มุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าละครับ กับบ่าวแดกได้อเพียงเด้อ บ่าวแดกมาละพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกได้เดี๋ยวกินมาฝากพี่น้องกะ คนมักก้อยก็กินแต่ก้อยเลยพี่น้องเด้อ มันกินตำบักหุ่งเพิ่นก็ว่าบ่คือดอกบ่าวแดก เพิ่นคอมเมนต์มาบอกพี่น้อง บ่คือ บ่คือกินก้อยนะพี่น้อง อ้าว ก้อยก็ก้อยพี่น้อง มา ก่อนสิไปใส่มาใส่ไปหน้ามาหลังก็เติมซะก่อนนะ อย่าว่าก้อยเนาะพี่น้องเนาะ แก้คาวจักเบรกกันนะ เพราะกินข้าวแซ่บได้อพี่น้องเด้อ เสียงฟังเพราะเพลงแต่ว่าก็หน่อยบ่บ่เฮ้ย ไปกินมากันนะ เนี่ย สารคามนะบ่ต้องได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเก็บท้องนะพี่น้องเนาะ เอาเต็มบุกี้ไปโดด กินหน่อยไรมันก็บ่ถึงลำคอ มาพี่น้องมา เขาก็บ่าวแดกมื้อนี่ ผักนางอ่างยาเฮาก็เต็มถาดเต็มเวทีเลยมื้อนี่ อื้อหือ ก็ได้ ซอยเอาได้อพี่น้องเด้อ ก้อยซอยแซ่มื้อนี่ ก้อย อื้อหือ อื้อหือ ขมอำลำพี่น้อง ต้องกินผักใดก่อนพี่น้อง มันหลายโพด ใครจะบ่มีเหรอเนาะ มันก็บ่เรียกกิน อื้อหือ ก้อยมือไหม ผักกาดหินบ่พี่น้อง สมาเข้ากันคักเลย ผักกาดหินไหมกับก้อยไหม ผักอิหยังพี่น้องเนี่ย ผักติ้ว อื้อหือ บาดตัว ก้อยซอยแซ่ไหม โอ้ ครับ พวกมันเทิงในเพียงเด้อ อย่าดราม่ากันเฮา ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะเพิ่นเนาะ คักขนาดพี่น้อง ผักกระโดดน้ำพี่น้องกันมา เอ้า ลองเบิ่งกันนะ เข้ากันบ่เนี่ย แซ่บสือ อื้อหือ พอกันตัวละ เอา มาบักกอกปานนี้เฮา แซ่บ พี่น้อง เดี๋ยวเซาเดือดก็ยังมีแฮงคือหยังนี่เลยพี่น้อง <laughs> จักเป็นแนวใด เดี๋ยวเซาเดือดแล้วก็ยังมีแฮง มีแฮงเนี่ย ก็ยังกำลังมังซ่าขึ้นมาที่นี่ <laughs> เพราะว่ามันไปทางเขาหรอพี่น้อง แซ่บ ของแซ่บอยู่กับผมมักเนาะพี่น้องเนาะ ซอยแซ่ไหม แซ่บขนาดพี่น้อง มื้อนี้ขมอำลำดีขนาด ก็เป็นผักหยัง เป็นผักหยังพี่น้องมื้อนี้ นุ่นเอปุ้ย แซ่บ ตัวที่เนี่ยกินได้เบิดทุกอย่าง ผักอยู่นี่ บ่าวแดกคนหานแต่เนื้อก่อนพี่น้องเด้อ ผ้าขี้ริ้วมันมาแล้วมันติดเขียวพี่น้อง ติดเขียวโกน เนี่ย แซ่บตัวละเนาะเพิ่นเนาะ เนื้อแม่ นี่ผักหยังมันกิน โอ้ นี่เลย มันดิ้นฟ้า เพิ่นให้อัน <coughs> ผ้าขี้ริ้วหลายโพดพี่น้องเด้อ ผ้าขี้ริ้วกินยามใดมันติดฟัน ติดแข้วพี่น้อง ยำบ่ค่อยได้ หาเลือกกินแต่เนื้อแหละพี่น้อง เนื้อยำง่าย นุ่มละมุนลิ้นไปเลย บ่เบิดก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะ คนเฮากินได้แค่อิ่มเนาะ กินอิ่มแล้วก็บ่อยาก แซ่บครับ อิ่มแล้ว พอ อันเหลือๆ อยู่นี่ไม่มีแต่อันผ้าขี้ริ้วพี่น้อง บ่าวแดกกินยามใดมันติดฟันติดแข้วแม่ง มันกลืนบ่ได้ ก็เลือกหากินแต่เนื้อ เพิ่นให้หลายโพด บ่กล้าบอกกันว่าบ่เอาดอกผ้าขี้ริ้ว เพิ่นก็ให้มา ให้มาก็จัดตัว พอพี่น้องอิ่มแล้ว บ่เบิดดอก กินได้แค่อิ่มแล้ว คักขนาดพี่น้อง มื้อก้อยรอเลียดห้อง ก้อยแซ่ ตั้งคนอีสานคนบ้านเฮาก็เอิ้นก้อยซอย ก้อยซอย ซอยแซ่เนาะ เอาพี่น้องเนาะ ซอยแซ่ ก้อยแซ่เนาะ แซ่เลียด มาเลียดไว้ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดก บ่สบาย พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยในเบิ่งเด้อ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวแดกนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำมื้อต่อไปนะเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ